ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ได้เวลาเช็คสภาพอากาศกันแล้วค่ะ ไปดูสิคะว่าภาคไหนเจอฝนร้อนหนาวกันบ้าง เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิวของภาคเหนือนะเจ้า เดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่เจมส์ชมพูนุช
คำว่ายุ่งจนหัวฟู ถ้าภาษาเหนือเนี่ยจะพูดว่า หัวปะปุซุนบุญ ก็หมายถึงว่าวันนี้การงานนักขนาดเลยเนี่ยการหัวปะปุซุนบุญ ก็หมายถึงว่าวันนี้งานเยอะมากๆ ต้องรีบเคลียร์งานหัวฟูยุ่งเหยิงเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์ชมพูนุชค่ะ ได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะ หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายค่ะ